สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมTORAนักสะสมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมาดูนี่ครับ น้ำดื่มตาเจี๊ยกนะครับผมอ่า ฟังแปลกๆใช่ไหมนะครับเพื่อนๆ แต่น้ำดื่มนี้ชื่อตาเจี๊ยกจริงๆนะครับเพื่อนๆอ่า นี่นะครับ รูปแบบขวดก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมอ่าวันนี้ผมได้มาสองขวดนะครับสองลายด้วยกันนะครับผมนี่ เท่เลยนะครับผมนี่นะครับ น้ำมะพร้าวตาเจี๊ยกนะครับผมอ่าอันนี้ขวดแรกของเรานะครับ ก็จะมีเจ้าจ๋อลิงชิมแปนซีนะครับ ยิ้มหวานอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีคำว่าสวัสดี my name is เจี๊ยกนะครับผมอ่าแนะนำตัวด้วยนะครับ ถือว่าทำได้เท่ดีนะครับ แปลกตาดีนะครับ วันนี้ผมก็เลยนำมา ฝากเพื่อนๆดูกันนะครับ นี่ สำหรับสายสะสมอะไรแปลกๆนะครับ นี่นะครับ ข้างหลังขวดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซื้อหนึ่งขวดนะครับ เท่ากับเราร่วมบริจาคหนึ่งบาทนะครับผมอ่าเข้าโครงการดูแลสัตว์นะครับผมอ่าอ่าขวดที่สองก็จะเป็นน้ำสับปะรดเจี๊ยกนะครับผมอ่านี่นะครับ ก็จะเป็นเจ้าจ๋อลิงตัวสีเหลืองใส่แมสนะครับ แล้วก็จะมีคำว่า เจอแต่โลกลุมเล้าเมื่อไหร่เราจะโดนลุมรักเจี๊ยก โอ้โห บาดใจแอบนี่นะครับ เจ้าจ๋อใส่แมสนะครับ ทำลิงออกมาได้เท่แปลกแหวกแนวมากๆเลยนะครับเพื่อนๆอ่านี่ครับ ด้านหลังก็จะมีทุกการซื้อเจี๊ยกหนึ่งขวด คุณได้ร่วมบริจาคหนึ่งบาทนั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่านี่นะครับ เงินบริจาคจะนำไปร่วมสมทบทุนนะครับ โครงการดูแลสัตว์นะครับผมอ่า ซึ่งถือว่าดีมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ เราก็สามารถ ซื้อและร่วมบริจาคไปในตัวได้ด้วยนะครับอ่า นี่นะครับ ขวดแปลกตามากๆเลยนะครับเพื่อนๆอ่า เดี๋ยวเราจะลองมาชิมน้ำกันนะครับเพื่อนๆ เริ่มกันที่น้ำสับปะรดเจี๊ยกกันก่อนเลยนะครับเพื่อนๆ เราจะเขย่าก่อนดื่มนะครับ และเราจะมาลอกพลาสติกตรงฝาขวดนี้ออกนะครับผมอ่าลอกออกให้หมดเลยนะครับ นี่นะครับ ออกมาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะมาเปิดฝากันนะครับเพื่อนๆ อืม เปิดออกมาแล้วครับ อ่า อันนี้ที่เห็นเป็นฟองนี่คือเราเขย่านะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ น้ำสับปะรดตาเจี๊ยกนะครับ เราจะมาชิมไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ Shake and chill นะครับผม อ่าเขย่าก่อนดื่มนะครับ อ่า เราก็ชิมเลยครับผม อืม ได้รสชาติของน้ำสับปะรดจริงๆเลยนะครับเพื่อนๆ อ่า นี่นะครับ ถือว่ารสชาติดีเลยนะครับ นี่นะครับ น้ำสับปะรดตาเจี๊ยกนะครับ ขออีกทีครับผม อ่า นี่ครับ ส่วนใครที่ชื่นชอบการสะสมขวดลายแปลกๆนะครับ ก็สามารถไปหาซื้อน้ำเจี๊ยกได้ที่ ซี เจ ทุกสาขาเลยนะครับผมอ่าผมซื้อมาจากที่ ซี เจ นะครับ น้ำเจี๊ยกนี้นะครับ เพื่อนๆ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมน้ำมะพร้าวกันต่อเลยนะครับ เพื่อนๆ นี่นะครับ น้ำมะพร้าวตาเจี๊ยกนะครับ นี่ครับเขย่าก่อนชิมนะ ให้เข้ากันนะครับ เพื่อนๆ อ่า หอมนะครับผม เรามาชิมกันเลยครับ อ่า อร่อยครับ วันนี้ผมคงต้องขอลาทุกคนกันไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกัน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ